คุณฟังคะที่ผ่านมาเนี่ยนะคะระบบรางเนี่ยมีบทบาทต่อการคมนาคมขนส่งของไทยค่อนข้างน้อยเนื่องจากการพัฒนาระบบขนส่งทางถนนเป็นหลักทำให้การเจริญเติบโตของเมืองกระจายกระจัดกระจายไม่ตอบสนองต่อจำนวนประชากรภายในประเทศที่เพิ่มขึ้นค่ะเรื่องของระบบรางหรือว่ารถไฟนะรัฐบาลมีการมุ่งเน้นการลงทุนระบบรางมากขึ้นเพื่อผลักดันระบบรางให้เป็นระบบหลักในการเดินทางแล้วก็ช่วยในเรื่องของการขนส่งของประเทศในอนาคตด้วยดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศก่อให้เกิดการค้าระหว่างประเทศแล้วก็การจ้างงานการท่องเที่ยวรวมถึงการขยายตัวทางเศรษฐกิจรัฐบาลก็ได้มีการกำหนดยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีและแผนแม่บทที่เน้นการขับเคลื่อนมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบโลจิสติกส์เพื่อให้ระบบรางเนี่ยนะคะเป็นระบบหลักในการเดินทางแล้วก็การขนส่งของประเทศทั้งการพัฒนารถไฟขนส่งมวลชนเพื่ออำนวยความสะดวกและบรรเทาปัญหาการจราจรในกรุงเทพและปริมณฑลโดยมีการพัฒนารถไฟทางคู่เพื่อเชื่อมโยงโครงข่ายการเดินทางแล้วก็การขนส่งสินค้าระหว่างเมืองพัฒนารถไฟความเร็วสูงเพื่อเพิ่มศักยภาพระบบรางเชื่อมการเดินทางระหว่างประเทศแล้วก็ช่วยลดต้นทุนด้านโลจิสติกส์ ระบบรางคู่คุณผู้ฟังเรียกว่าเป็นระบบรถไฟรางคู่เนี่ยนะคะเป็นการพัฒนาระบบรถไฟทางคู่ทั่วประเทศในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รัฐบาลก็มีแผนการพัฒนาทั่วประเทศทั้งหมดเนี่ยระยะทางนะคะ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรเลยทีเดียวซึ่งก็มีกระจายไปทั้งประเทศค่ะโครงการรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วนจำนวนเจ็ดเส้นทางก็มีโครงการรถไฟสายใหม่สองเส้นทางระยะทางรวมหกร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลเมตรนอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็ยังมีโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ตามนโยบายรัฐบาลถือเป็นการยกระดับการเดินทางที่สำคัญเพื่อเพิ่มศักยภาพการให้บริการขนส่งระบบรางลดต้นทุนการขนส่งระบบโลจิสติกส์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งสินค้าทางรถไฟลดระยะเวลาในการเดินทางได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะคะในการที่พัฒนา รถไฟนะคะทั้งระบบรางคู่รถไฟความเร็วสูงรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็จะมีการพัฒนาในอีกหลายเส้นทางถือว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมีประชาชนนะคะคาดว่าจะมีประชาชนใช้ในเรื่องของการเดินทางกับรถไฟมากยิ่งขึ้นทั้งนี้รถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็จะมีการเชื่อมกับสนามบินด้วยนะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวการจ้างงานนะแล้วก็ยังมีเรื่องของความสะดวกสบายด้วยเนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายในอนาคตนะคะแล้วก็เป็นการวางแผนของทางรัฐบาลเพื่อส่งเสริมให้มีการขนส่งอย่างมีประสิทธิภาพในระบบรางนั่นเองค่ะ